เราอยู่ที่ฟาร์มเมลอน มีฟาร์ม
ฟาร์มเม ลอนศาลายาเนาะ
ชื่อว่าฟาร์มเมลอน มีฟาร์ม
มีฟาร์ม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยวัดอุณหภูมิก่อน โอ้ปลูกมะนาวด้วยพ่อเห็นเลมอนแล้วนั่นไง เลมอนเป็นถุงๆเลย แล้วเขาก็ปลูกมะนาวออร์แกนิกขาย นี่ โอ้สวยจังเลยเหมือนญี่ปุ่นเลยโอ้โห
เข้าสู่ดินแดนเมลอน ประเทศไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลก
ใช่ แดดด้วย แดดชาติไทยก็ไม่แพ้ชาติไหนในโลก แต่สวยมากเลยนะที่นี่
ไม่มีคนเลย
อืม คนน้อยมาก
น่าจะคนเยอะเลย
โหใหญ่มากเลย
ปกติ
ลมเย็นเนาะ
ร้านกาแฟ
ใช่ เดี๋ยวพ่อได้กิน ร้านกาแฟ ที่นี่ตีต้นเลมอนเนี่ยแล้วก็มีลูกด้วยที่บ้านเราก็ปลูกเลมอน
เดี๋ยวอินเสิร์ตภาพให้ดู
เราก็อยากจะทำคลิปเลมอนที่บ้านนะ แต่ว่าแมงมันกินยอดหมดแล้ว
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมา เร็วๆนี้อาจจะมีคลิปเลมอน
โอ้ยนี่ไงเลมอน
เลมอน
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาเขาห้อยไว้เฉยๆลูกเนี้ย <laughs> นี่
อันนี้เลมอนอ่อนด้วย
นี่เลมอน
เด็ดไม่ได้
นี่ไงลูกเล็ก ๆ ที่มันออกมา
เลมอนโตจริงว่าหนักกี่กิโลฮะ
เนี่ย เลมอนโตเต็มวัยอะไรล่ะ มันน่าจะลูกละขีดละมั้ง เต็มเลย นี่เขา
แต่เลมอนนี่ยัง
เขาทำกิ่งด้วยน่าจะมีขาย
ลงไปลง
เขากำลังตอนกิ่งอยู่ เดี๋ยว นี่มันฟาร์มเมลอนหรือฟาร์มเลมอนเนี่ย
ฟาร์มเลมอน
เหรออ้าวพ่อเข้าใจว่าเป็นฟาร์มเมลอนมาตลอดเลย เออ นี่ไงยังไม่สุก เดี๋ยวสุกแล้วมันจะเหลือง
ตอนแรกก็นึกว่าฟาร์มเมลอน
ใช่ทีนี้เรามาฟาร์มเลมอน
มีต้น
อันนี้เป็นผัก ผักพวกสมุนไพรฝรั่ง
อันนี้แค่ดอกที่ยังไม่มี
เนี่ย อันเนี้ยที่เขาใส่ลงไปในเครื่องดื่มพ่อ
อันนี้อันนี้อันนี้ วอลเกตมีเนาะ
อ๋อ มันหอมนะ อันนี้ก็เป็นพวกพริกสมุนไพรไทย อันเนี้ยต้นโรสแมรี่
อันนี้
อันนี้ต้นสะระแหน่ธรรมดา ในในร้านเขาให้บัตรฟรีมาด้วย เราได้บัตรฟรีมาหนึ่งอย่าง นี่
เป็นน้ำ มันแค่
มันไม่งับแล้วมันไม่
อ่านแล้ว
เมื่อกี้เราก็ไปซื้อของมาเยอะเลย
ของฟรี
นี่
แต่
มีใน
ชิมค่ะ
ว่ามีอันนี้เราจะลองชิมน้ำมะปี๊ดดู
โลก พี่เจ
นี่
เหมือนน้ำส้ม
อะไร
คล้ายๆน้ำส้ม
อ่า
จะขมกว่าน้ำส้มคล้ายๆน้ำส้ม
ของเยอะมากเลยนะ
คล้ายๆน้ำส้มโอเลย
อันนี้ต้นอะไรอะนี่
ต้น
เออ ทิลาซาด้าอะไรวะ Shopee ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว ต้นนี้เขาขายด้วยอีกอันละยี่สิบ
อยากได้
นี่พอใหญ่
บาท
ๆ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มันเหมือน
เป็นไม้ประดับ
มันเหมือนสับปะรดสีอะแต่มันไม่ใช่สับปะรดสี
อยากได้พอ
ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อย
เอ้ยอันนี้สับปะรดสีไม่ใช่เหรอ
อ้าวเวนเขาเรียกว่าสับปะรดสีแล้วเนี่ย เออพอก็รู้จักอยู่แล้วดิแต่มันไม่มีสีอะ
อยากได้พอ อยากได้พอ
มันยังไม่มี
ได้แต่ว่าต้องไปปลูกในกระถางนี่ไง ที่เราซื้อไปเนี่ย ที่บ้าน
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยทำไมอ๋อ นี่มันต้นมะนาวธรรมดา นี่ไงมีลูกมันด้วยเออต้นแค่นี้มีลูกด้วย
เออใช่ใช่ใช่
เอาอันนี้ดีกว่า
เอ้ยนี่มันต้นมะนาว
ใช่
ได้ต้นมะนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาน้ำมะนาวให้พ่อเลย
ทำไมมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย
ใช่เหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูป
น่าดีนะอันนี้มีลูกมะนาวด้วย
เดี๋ยวเราไปซื้อเมนูที่แพงที่สุดในร้านเลยดีกว่าไป
เป็นประตูแบบนี้
อ่าใช่
ไม่ได้ยาก
ม็อกเทล
ค็อกเทล
ราคาร้อยสิบเก้าบาท มันจะมี อันนี้ Earl Grey อันนั้นเป็นเลมอนกับมัทฉะเอาไหนดี
เอาเลยเจดีกว่า
นี่แพงมาก
เอา Earl Grey ดีกว่านะ
อ่ะ
น่ากินมากเลยนะเค้กคือเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดูเลมอนเค้กกับ Earl Grey มาแล้วนี่
เราจะกินเค้ก
อาชิมเค้กก่อน
เอาเหรออ๋ออร่อยมาก
ขอดึงพลาสติกออกไม่ได้
อร่อยไหม
ขอช้อนนะพี่ครับขอช้อน
อร่อย
เร็ว
เครื่องดื่มที่แพงที่สุด
เขาให้ยกดื่มนะอันนี้
ขอหน่อย
อร่อยนะ
อร่อย อร่อยเหมือนขึ้นไปกินบนโรงแรมเลย
มันทำด้วยชา Earl Grey แล้วก็ใส่เลมอนสวยงามมาก
อร่อยมากเลย
คาราเมล
นมธรรมดาไม่มีเลมอน
เฮ้ยต้องคาราเมลเฮ้ยเนื้อคาราเมลธรรมดาแต่ทำให้อร่อยได้นี่มันสุดยอดชัดๆ
นั่งฟาร์มเลมอน
ประเทศไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลก นี่คือข้อสรุปของวันนี้อร่อยมาก
อร่อยนะ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็
เลมอน